สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำลาบปลาดุกย่างกันนะครับผม ก็อาหารอีสานรสแซ่บอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ของโปรดผมเลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ ปลาดุกย่างที่เราจะใช้ลาบนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ จะซื้อตามตลาดหรือว่าหมักแค่เกลือก็ได้นะครับผม แต่ปลาดุกที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นสูตรเข้มข้นครับ สามารถหมักย่างขายได้เลยนะครับสูตรนี้ ย้อนดูสูตรหมักปลาดุกที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้าได้นะครับ ลาบปลาดุกสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะคือตัวข่าอ่อนนะครับ นอกจากอร่อยแล้วก็ดับกลิ่นคาวปลาดุกได้ดีด้วยนะครับ ข่าอ่อน นี่ครับ สับได้ประมาณนึงก็แกะเนื้อปลาดุกนะครับ อันนี้ผมจะสับไปพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับผม ทำทานกันเองที่บ้านนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมใช้ปลาดุกประมาณ3ตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ สับรวมกันกับข่าอ่อนเลยนะครับผม มีเล่มเดียวสับไม่ทันใจครับ ใช้2เล่มหน่อยจะได้เสร็จเร็วหน่อย ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับ ใครที่ซื้อปลาดุกมาจากตลาดหรือว่าปลาดุกเราที่ย่างแล้วไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็นำมารวนไฟอีกรอบนะครับผม สูตรที่ผมทำประจำก็นี่ครับจะเติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับ ปลาร้าฝาแดงครับผม ประมาณนี้พอ อันนี้ก็เปิดไฟแล้วก็นำปลาดุกลงเลยครับ ปลาดุกที่เราสับไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้าใครไม่ทานปลาร้านี่ก็ใส่เป็นน้ำปลาอย่างเดียวเลยนะครับผม ตัวน้ำปลานี่เราใส่ตอนปรุงรสก็ได้ครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไปคั่วด้วยนี่หอมมากนะครับผม ให้ร้อนประมาณนึงก็ถือว่าได้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันเลยครับผม พริกข้าวคั่วนี่ต้องใหม่นะครับ จะได้หอมๆ อย่างแรกพริกป่นครับ ใส่ไปประมาณสักช้อนครึ่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นข้าวคั่วครับ เท่าๆกันเลยนะครับผม ช้อนครึ่ง แล้วก็ตามด้วยนะครับผงนัว ขาดไม่ได้นะครับ ใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับ อันนี้ผมใส่ไปประมาณสัก1ช้อนครึ่งนะครับ เพราะว่าปลาดุกย่างที่ผมใช้วันนี้ก็รสชาติค่อนข้างเข้มข้นแล้วนะครับ อีกอย่างคือผมเติมปลาร้าไปประมาณนึงแล้วนะครับ กรณีถ้าใครไม่ใส่ปลาร้าก็เติมไปประมาณสัก3ช้อนก่อนได้นะครับผม ตามด้วยมะนาวประมาณนึงก่อนนะครับ ลองชิมดูก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเพิ่มได้ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ลองชิมดูนะครับผม สามารถปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะครับ ปลาดุก3ตัวก็ได้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ จริงๆปลาดุกย่างที่ผมใช้วันนี้ก็อร่อยแล้วนะครับ เนื้ออร่อยแล้ว ปรุงรสชาติไม่เยอะมากก็อร่อยแล้วครับ อันนี้ผมจะเพิ่มมะนาวมานิดนึงครับ ก็อย่างที่ผมว่าก็สามารถใส่ตามใจชอบได้เลยครับผม แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับผม ผมใส่ไปประมาณสัก 5-6 หัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยครับ ประมาณ 4-5 ใบก็ได้ครับผม แล้วก็หอมรวมครับ จะมีต้นหอมชีไทยชีฝรั่งนะครับ ตัวผักก็สามารถใส่ตามใจชอบได้นะครับผม นะครับ ลาบปลาดุกของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากเลยครับผม ทำง่ายๆเลยครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ รับรองรสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ใส่พริกทอดลงไปหน่อยครับ ใบมะกรูดทอดลงไปนิดนึง สะระแหน่แต่งหน้านิดหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มาทานด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ